สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งนะคะ จาก ยู ดี ดี นิวส์ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตจะรายงานสดในช่วงสุดท้ายของวันนี้นะคะ บริเวณนี้ก็เป็น อ่าจุดสุดท้ายของที่เรียบร้อยนะคะ แต่ ค่ะแล้วก็กำลังทยอยกันมาเรื่อยๆนะคะ ขอต้อนรับนะคะและจะพาทุกท่านเกาะติดบรรยากาศรถโมบายนิดนึง ค่ะเนี่ยค่ะจะมีรถที่มาร่วมกิจกรรมจะอยู่ด้านนี้นะคะ รถยังมากมายนะคะ ด้านหลังนะคะ เรามาถึงไม่ไม่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมงแล้วก็ยังมีรถทยอยเข้ามาอีกเดี๋ยวฉันจะพาทุกท่าน
ที่เคารพรักยิ่งทุกท่าน
เนี่ยค่ะ อ่านป้ายกัน
สี่โมงเย็น
เสียสละเงินเดือนยังไม่พอนะคะ ต้องสละตำแหน่ง
ไปไล่ประยุทธ์จันทร์โอชา นายกทรราชนะครับ เจ็ดกว่าปีเจ็ดปีกว่า
อันนี้ก็จะมีรถโมบายนะคะ เข้ามาเป็นระยะระยะ
มาเศรษฐกิจวายวอด นะครับพี่น้องประชาชน ยากจนขาด
ก็จะมีคณะราษฎร ค่ะเดินพาชมนะคะสำหรับบรรยากาศด้านหลัง ของริ้วขบวนนะคะ ค่ะก็เริ่มที่จะเข้ามา ค่ะ ก็ขออนุญาตนะคะจะพามาด้านนี้ จะมีพี่น้องนะคะ ไล่เรียงกันมา บีบแตรนะคะ ก็มีรถนะคะที่กำลังเข้ามาในริ้วขบวนด้านหลัง
ไม่เอาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปแล้ว วันนี้ เรามาร่วม
ค่ะตอนนี้นะคะขบวนนะคะก็มาถึงราชประสงค์เนี่ยครึ่งชั่วโมงแล้วแต่ท้ายขบวนยังมาไม่หมดเลยค่ะ ค่ะได้ให้เห็นนะคะนี่คือริ้วขบวน ท้ายขบวนยังมาไม่หมดเลยค่ะยังเหลืออีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นรถของอเล็กซ์นะคะ
ว่าไง ว่าไงนะ
ค่ะนี่ก็เป็นรถนะคะที่มาร่วมกิจกรรม ค่ะเดี๋ยวพาชมบรรยากาศโดยรอบนะคะ ถือว่าเป็นอีกช่วงหนึ่งก็คือให้ทุกท่านได้เห็นว่า ตอนนี้นะคะ ก็จะมีสมาชิก ค่ะก็มาถึงราชประสงค์กันเรียบร้อยนะคะ ตั้งแต่บ่ายโมงนะคะ สิบสามนาฬิกา ค่ะเดี๋ยวเรา ไปแวะดูน้องๆตรงนี้นิดหนึ่งพระสดับ ตอนนี้ราชประสงค์หนาแน่นนะคะด้วย รถที่มาเข้าริ้วขบวน เป็นเพียงบางส่วนนะคะ บางส่วนเนี่ยก็เริ่มแยกย้ายบางส่วนก็เพิ่งมาถึง ค่ะเนี่ยค่ะริ้วขบวนก็ ติดแน่นยาวไปด้านนู้นเลยค่ะ ก็มากันเป็นครอบครัวนะคะ แล้วก็มีน้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่ด้วยที่เข้ามา ฉันพาชมนะคะ ก็จะบีบแตร เพื่อแสดงสัญลักษณ์ ก็รถบางคันนะคะเดี๋ยวจะเห็นเป็น อ่าคล้ายๆมือตบนะคะ อดีตเคยคงเป่านกหวีด แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยก็แสดงออกว่า เขาเข้าใจแล้วว่าอะไรเกิดขึ้นในประเทศไทย
จำนำสิ่งเหล่านี้เจ็ดปีเศษพี่น้องประชาชนจำนำหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว
เนี่ยค่ะ รถคันนี้นี่
เหลือแต่คุยกับหมอยจำนำได้ไหมไอ้เจอ
เดี๋ยวเห็นนะคะ
พี่น้องเอ้ย นี่คือการบริหารประเทศ
มาเป็นทีม
โดยใช้มันสมอง แปดหมื่นสี่พัน เซลล์เป็นการจินตนาการขึ้นมาว่า
อันนี้มาเป็นทีมมาเป็นทีมทั้งครอบครัว
ตีหนึ่งตีหนึ่งลุกขึ้นมาสั่งการนกดาว
ค่ะ
แล้วชะไหนเอ่ยมันจึงรู้ได้ว่าโควิดตั้งแต่สี่ทุ่มถึงตีสี่จะไม่มีโควิด
โอ้ดูรถสามล้อคันนี้ น่ารักมากเลยค่ะ
หรือมีโควิด มันคิดไม่รอบคอบการที่บริหารประเทศ
เป็นรถบริการ รับส่งหมอพยาบาลโรงพยาบาลเนี่ยค่ะ
โดย สมองหมาปัญญาควายโรงงานสารเคมีเปิดตีสาม
ค่ะเดี๋ยวพาเดินไปด้านหน้านะคะ
แปดโมงเช้ามันสั่งการให้ใช้ฝนหลวง
ค่ะก็
คิดดูเอาพี่น้อง
หลายคันนะคะมาถึง
ไอ้ประยุทธ์ไอ้สมองหมา
ก็มาจอดกันตรงบริเวณนี้ก็ชูป้ายนะคะแสดงสัญลักษณ์
เคมีมันก็เกิดขึ้นเคมี เช่นเดียวกันมึงเผด็จการจึงมีผู้รักประชาธิปไตยออกมาขับไล่มึง
หลายข้อความนะคะที่ชูกันเดียนมองว่า
ไว้ว่าการบริหารบ้านเมืองวันนี้
อ่า ประชาชนกดดัน
ไอ้ประยุทธ์ หรือไอ้
นัดมาเดี๋ยวส่งภาพให้ ฮะ
ขอบคุณทุกคนขอบคุณเจ้าหน้าที่ขอบคุณกาดขอบคุณพี่น้องมอเตอร์ไซค์ที่อำนวยความสะดวกขอบคุณน้ำทุกขวดทุกแก้ว
ค่ะ ค่ะเนี่ยค่ะก็
ที่เป็นรถเสบียงดูแลความเรียบร้อยขอบคุณเจ้าหน้าที่
เป็นทิวแถวยาวไปนู่นนะนะคะ ส่วนหนึ่งก็แยกย้ายส่วนหนึ่งก็เพิ่งมาถึงค่ะอย่างฉันเรียนนะคะ
ขอบคุณทุกๆคนนะครับ ที่มาร่วมกัน อย่าลืมพรุ่งนี้เจอกันที่ทำเนียบรัฐบาลพรุ่งนี้อย่าลืมเจอกันที่ทำเนียบรัฐบาลเวลาสี่โมงเย็นเราไปไล่
กิจกรรมนี้จะมีต่อเนื่องนะคะถ้าเรา ได้ติดตามบรรยากาศหรือว่าสถานการณ์ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ออกมาร่วมกัน เพื่อแสดงให้เห็นนะคะว่าประชาชนทนไม่ไหวแล้ว นั้นก็เข้ามา โพสต์เพื่อที่จะ มาไลฟ์สดเพื่อที่จะให้ทุกท่านได้ติดตามรับชม บรรยากาศช่วงท้ายนะคะเมื่อสักครู่นี้แบตหมด
พี่น้องครับ เอ๊รู้สึกเสียงไม่ค่อยดีเลย ฮัลโหล test one two test one two
แล้วก็สร้างปัญหาให้ประชาชนแก่เดี๋ยวนี้แม่แห่งแย่วุ่นวายวุ่นวายวุ่นเป็นไห้ก็มาติดเซิงเดือนเก่า
ค่ะเนี่ยรถยังเพิ่งทยอยมากันอีก
ที่ทรงบ่อยากเว้าบูดเดาเต็มสภา
จำนวนมากมายนะคะ
พวกสวก็มีแต่ปัญหาแนวสวลากตังหักไฟข้านเว้ายังขึ้นย่ำใดพากันดันจัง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 เข้าข้างรัฐบาลสิอยู่ต่อไปอีกนานสิโกงกินไปอีกนานสิพากู้ไปอีกนานปานใดละอีพอ
น้องๆน่ารักน่ารัก
สิพากันอยู่ต่อไปอีก
ประกาศประกาศ ขณะนี้ถึงเวลาอันชอบธรรมของพี่น้องประชาชนแล้ว
ค่ะถ้า กิจกรรมนะคะมีการนัดหมายเรียนก็จะขออนุญาตนะคะท่านใด สะดวกก็แวะเวียนกันออกมา ตอนนี้นะคะทางจราจรก็จะติดขัดด้านหลัง ค่ะก็พาชม <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> พาชมบรรยากาศนะคะในช่วงท้าย นะมีให้ดูป้ายหน่อยนะคะ ตอนนี้ อ่าป้ายก็ มี คำขวัญเยอะแยะ ค่ะราษฎรก็จะอยู่ตรงนี้ ภาพภาพมันไม่ดีเลยพี่โป๊ ภาพมันเบลออ๋อภาพเบลอ แสดงว่าเน็ตไม่ค่อยดี มันจะสั่นๆแบบ เนี่ยดีละเออ ค่ะ รายงานสด อีกสักระยะหนึ่งนะให้เห็น บรรยากาศตอนช่วงท้ายนิดนึงค่ะ ค่ะดูบรรยากาศช่วงท้ายนะคะว่ามาสิ้นสุดตรงราชประสงค์แล้วมีความคึกครื้นอย่างไร ตอนนี้ผ่านมา อ่าช่วงระยะเวลานานพอสมควรแล้วริ้วขบวนยังไม่จบเลยค่ะ ท้ายขบวนยังมาไม่จบ ค่ะพวกนี้ที่เห็นนี่เป็นรถที่เข้าริ้วขบวนหมดเลยค่ะ เห็นไปดูได้ว่าหมดหรือยัง ด้านท้ายขบวนหมดหรือยัง อ้าว วันนี้ไม่ได้ขายค่ะ เจอหน้าคุ้นๆนะคะแต่คุ้นๆ ค่ะก็ทางด้านหลังนี่สนุกสนานนะคะด้วยเสียงเพลง
ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป
น้ำดื่มแจกฟรีนะคะ
ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกินผัก
อ่ะเดี๋ยวฟังเพลงหน่อยฟังเพลงปิดท้ายหน่อย
พี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตับไทยตับมั่วตับซั่วตับแดงตับหมูออกแรงนั้นตับทำไมตับหวานน้องสนใจไหมตับหวานน้องสนใจไหมตับหมู
น้ำดื่มแจกฟรีนะคะใครจะดื่มน้ำมารับได้ที่รถนะคะ
แม่กำลังสนุก <laughs>
ประกาศนะคะเห็นรถข้างหน้าบอกว่าวนรอบอนุสาวรีย์ชัยอีกหนึ่งรอบนะคะ สนุกกันต่อเลย
ค่ะก็เป็นบรรยากาศโดยรวมนะคะตอนนี้เนี่ย
ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบา
ค่ะ ก็ได้